โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับ ลงเกม CarX Street บนคอมพิวเตอร์ PC กันนะท่านผู้ชมนะเออหลายคนบอกว่าอุ้ยพี่ผมจะเล่น CarX Street บน PC ยังไงนะครับวันนี้เรามีวิธีการมานะท่านผู้ชมนะก็อย่างแรกนะครับให้เราทำการเข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะเออ เอาละครับมันจะโผล่มาหน้านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นหน้าที่เอาไว้ในการโหลดเจ้าตัว CarX Street ลงนะฮะอย่างแรกนะครับเราก็เข้ามาหน้านี้ก่อนเลยนะครับเป็นของ Steam นะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ต้องซื้อนะท่านผู้ชมนะคือมือถือมาเล่นฟรีแต่บน PC เนี่ยต้องซื้อนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านผู้ชมนะเออหรือว่าจะซื้อแบบเอ่อเจ้าตัว ดูลักก็ได้นะครับหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะท่านผู้ชมนะโอ้โหถือว่าแพงอยู่นะครับเกมนี้เนาะอันนี้เป็นข้อมูลชุดรวมนะที่แบบว่าเล่นได้ทั้ง map เลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีดูราคาอะไรพวกนี้นะครับก็มันเป็นชุดมันนะชุดชุดรวมนะครับท่านผู้ชมเนาะอืม อ่ะ ทีนี้นะครับเราจะทำการนะครับอ่าซื้อเลยนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะจะซื้อแบบไหนก็ได้พี่นี่จะซื้อชุดอ่าหกเจ็ดเจ็ดละกันเนาะเออ มันจะได้ดูข้อมูลรวมก่อนดีว่าหกเจ็ดเจ็ดมันได้อะไรบ้างวะคนดูเอ่อได้อ๋อได้รถนี่มาโอเค อ๋อมีรถอะไรมาให้นะท่านผู้ชมนะ Sunset อ๋อเปิด Sunset ได้นะครับ ดูราคา อ๋อโอเคโอเคอ่าอ่าอ่าซื้อซื้อแพ็คนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวกดย้อนกลับมาก่อนนะครับอ่าเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเอาอันไหนนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วแต่สะดวกเนาะอืมก็พี่จะซื้อไอ้ตัวนี้พอแล้วไอ้ CarX Street ตัวปกติพอนะห้าเก้าเก้านะครับหยิบใส่รถเข็นเลยนะครับปึ๊บ หยิบกดกดหยิบใส่รถเข็นก่อนปุ๊บมันไม่ขึ้นนะท่านผู้ชมนะอ่า ขึ้นไหมมาไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับก็กดติดตั้ง Steam ก่อนนะตรงนี้นะครับเห็นไหม กดติดตั้ง Steam แล้วกดติดตั้ง Steam ตรงนี้ต่ออีกรอบหนึ่งนะฮะฟึบนี่แล้วก็ลงนะครับลงนี่เห็นไหมลงกดให้ลงนะอ่าแล้วก็กดเน็กเน็กเลือกภาษาไทยเน็ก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 อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับเออ อ่าอย่างแรกก็ไอ้หน้าเมื่อกี้เรากดย้อนกลับมาก่อนนะครับ นี่รอมันโหลดลงให้เสร็จนะท่านผู้ชมนะให้เรียบร้อยนะครับ นี่มันมันโผล่มาหน้านี้แล้วนะท่านผู้ชมนะก็ให้เรานะครับทำการสมัคร ไอ ดี ลงไปให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะเออพี่ก็จะทำการสมัครให้ดูนะกดสร้างบัญชีฟรีตรงนี้นะครับนี่ กดไปได้เลย อ่าคนดูนะฮะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราสมัครอะไรแล้วเราเข้า ไอ ดี มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็กลับมาที่อ่าเบราว์เซอร์เดิมของเรานะครับนี่ CarX Street นะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดหยิบใส่รถเข็นนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับเออถ้ามันไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับกดย้อนกลับมาแล้วก็มาค้นหาในแอป Steam เรานะพิมพ์คำว่า CarX Street นะ CarX Street นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับเนาะกดเข้าไปปึ๊บ นี่ นะครับแล้วก็ทำการนะครับกดหยิบใส่ตะกร้านะท่านผู้ชมนะตรงนี้หยิบใส่รถเข็น อ่ากดดำเนินเลือกซื้อต่อไปนะหรือว่าดูในรถเข็นของฉันก็ได้นี้แล้วแต่สะดวกเนาะอ่าของพี่ก็อ่าจะกดดำเนินเลือกซื้อต่อไปนะครับ ปึ๊บอ๋อกดผิดเมื่อกี้นี่เอาใหม่กดไปที่รถเข็นตรงนี้ แล้วก็กดอ่าสลับบัญชีฉันนะตรงนี้แล้วก็ดำเนินเลือกซื้อต่อไป อ้าวกดผิดอีกกด <laughs> รถเข็นพูดผิดพูดผิดอ่าแล้วก็ดำเนินการซื้อต่อไปนะครับตรงนี้นะฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเออแล้วก็เลือกนะตรงนี้นะครับเลือกนะเลือกเห็นไหมมันจะมีคำว่าเปลี่ยนนะครับตรงนี้กดเปลี่ยนนะครับแล้วก็เลือกมาเป็นในส่วนของอ่า True Money นะครับ หรืออ่าธนาคารออนไลน์ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกน้องพี่แนะนำเป็น True Money นะครับอืม จ่ายผ่าน True Money นะครับกดดำเนินการต่อนะครับ ปึ๊บแล้วกดติ๊กตรงนี้ยอมรับนะครับแล้วก็กดดำเนินไปยัง Smart to Pay นะฮะปึ๊บอ่านี่รอสักครู่หนึ่งนะครับนี่มันจะขึ้น คิว อาร์ code แบบนี้มานะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับเราก็เปิดแอป True Money ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดสแกนนะครับเห็นไหมคำว่าสแกนนะครับแนะนำให้ไปสมัคร True Money แล้วก็เติมเงินให้เรียบร้อยนะกดคำว่าสแกนมุมบนเลยนะฮะตรงกลางเนี่ยสีส้มน่ะเห็นไหม อืม กดได้เลยปึ๊บแล้วเราก็สแกนจ่ายนี่เห็นไหมปึ๊บเรารอมันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มันจะทำการโหลดนะเออจากนั้นก็กดจ่ายได้เลยนะฮะปึ๊บ นี่ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับแนะนำว่าอ่าให้กดยกเลิกอัดหน้าจอก่อนเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการยกเลิกอัดหน้าจอก่อนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็จ่ายนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะนี่นะฮะอ่าอันนี้คือจ่ายเสร็จสิ้นแล้วนะครับมันก็จะกระพริบออกมาหน้านี้เลยแล้วเราก็บันทึกสลิปใบเสร็จอะไรพวกนี้ไว้นะครับเออบางทีแบบว่าเราอัดหน้าจออยู่มันมันสแกนจ่ายไม่ได้นะท่านผู้ชมนะเอออันนี้พี่ก็ยกเลิกอัดหน้าจอเมื่อกี้นี้แล้วแล้วก็มันก็สแกนจ่ายได้แล้วนะครับเออจากนั้นนะครับเราก็กดไปที่คำว่าติดตั้งเนื้อหานะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็เลือกพื้นที่การจัดเก็บของเจ้าตัวเกมได้เลยนะพี่จะไว้ไดซีเนี่ยกดติดตั้งได้เลยนะครับนี่เนาะเรากดตรงนี้นะครับดำเนินการต่อเราดูนะครับดูมันโหลดจนเสร็จนะท่านผู้ชมนะเออนะครับแค่นั้นเองนะครับง่ายๆชิวๆเลยนะเอาล่ะคนดูหลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ลองเล่นกันดูเลยนะฮะน้องๆนะมาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยโอ้โหอันนี้มันเวอร์ชั่นคอมโนตรึงนี่มา คนดูไหน วิ ดับเบิลยู เอส ดีบนล่างซ้ายขวากดได้อุ้ยภาพสวยจัดคนดู
Sunset City, a true paradise for racers. Word is out.
เอาเว้ย
StreetNet is the reason many flock to the city.
เชดดู หูภาพโคตรสวยอะคน
No one knows the mastermind behind it, but they pay
ดู เฮ้ย
money for races.
เกิน
<laughs> It's
เกินไปหรือเปล่า
Whoever they are,
คอมกูจะระเบิดไหมเนี่ย <laughs> เออเว้ยเอาดิเอาดิโอ้โหภาพโคตรสวยคนดูดูดิ เฮ้ยแต่กราฟิกคนละเรื่องกับบนมือถือเลยนะคนดูอันนี้แบบชัดขึ้นแต่ว่าโมเดลจะใกล้ๆกันนะครับ ว่าแต่เฮ้
StreetNet is buzzing. There's someone nearby.
เอาดิเอาดิโอ้ยเฮ้ย ควบคุมง่ายกว่ามือ
Oh, check out that local racer.
ถือนะนี่คนดู
Looks like he's into drifting.
โอเคเฮ้ยเริ่ม lag แล้ว อ้าวข้างหน้ามีคนอยากวัด อยากวัดอยากไปวัดกระบวดสีครับน้องอยากไปวัดกระมาสินี่ดิฟโชโนตึง
Come on, join
เอาดิเอาดิ
Careful on the
เฮ้ย สวยครับ โอ้ยโอ้โหดิฟโคตรง่ายดิฟ
Let's roll.
โคตรง่ายโอ้ยไม่ง่ายละ
Max is a good friend of mine. Okay.
ขอถอนคำพูดเฮ้ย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 อันนี้แม่งนักเบียดว่ะ นักเบียดหรือเปล่าน้อง เป็นบาร์นะครับ หยอ นี่ดิฟโชว์ว้า ไปทางลัดเว้ย
Mountain Road. There's no place like this
เอ้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเกม CarX Street บนคอมพิวเตอร์นะท่านผู้ชมนะเวอร์ชันนี้ก็ราคา
around. Come on, Alice, keep up.
ห้าเก้าเก้า นะท่านผู้ชมนะไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะภาพสวยจัดเลยนะท่านผู้ชมบอกเลยนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึง